อ่า BESTBOY เว้ย มึงไม่ใช่เพื่อนน่ะไอสัตว์แล้วมึงจะพูดกับกูทำไมว่ามึงเป็นเพื่อนน่ะไอสัตว์แล้วมึงมาด่าแม่กูกูว่ามึงไม่ได้เรื่องฟังพวกสนิทตอนมึงทำแล้วไม่คิดแล้วกูเห็นมึงทำกันหลายปีก็ไม่เคลื่อนทักก็ไม่ตอบอ่ะโทรก็ไม่รับมึงนักเลงจริงเปล่าวะเพื่อนอยู่ในวงการดังหรออ๋อรายได้มึงวันเป็นพันหรออ๋อมึงรอกูดิดเดี๋ยวกูจะไปชิดพวกแม่งให้ดูในสุราษฎร์ธานีไม่ได้มีแค่กลุ่มมึงกลุ่มเดียวเดี๋ยวกูทำให้ดูอ่ะฮะพวกกูเดือบัว ใครมันจะไปรู้อ่ะซิบิลิตคูอ่ะถึงจะผสมกันเป็นบลูอ่ะมึงจะเล่นบทไหนไอ้เหี้ยกูแม่งก็รู้หมดแล้วพวกสนิทแบบมึงกูว่ามึงไปที่ไหนเขารู้บทมึงไม่ต้องไปบอกใครแล้วใครเข้าแล้วมันจะช่วยมึงกับกูนี่มาสองคนตัวตัวกันไหมไอ้สัตว์ไอ้คุยมึงน่ะมวยวัดหรือมวยไทยกูน่ะเด็กวัดมึงเป็นควยไรตอนเด็กๆขี้ร้องไงมึงน่ะขี้ฟ้องขี้ฟ้องไปไอสัตว์ทำไมมึงไม่พูดกับกูทำไมมึงไปพูดกับคนอื่นน่ะรู้ไว้ไอสัตว์สุราษฎร์ธานีพวกมึงน่ะไม่ไม่ใช่เพื่อนน่ะไอสัตว์แล้วมึงจะพูดกับกูทำไมว่ามึงเป็นเพื่อนน่ะไอสัตว์แล้วมึงมาด่าแม่กูกูว่ามึงไม่ได้เรื่องฟังพวกสนิทตอนมึงทำแล้วไม่คิดแล้วกูเห็นมึงทำกันหลายปีก็ไม่เคลื่อนทักก็ไม่ตอบอ่ะโทรก็ไม่รับมึงนักเลงจริงเปล่าวะเพื่อน
นักเลงคุยไรล่อพ่อล่อแม่ถ้ามึงด่าแม่กูบ้านมึงต้องไม่แน่แทนตัวเองว่าเป็นมิตรแต่สันดานตัวมึงนี่อ่ะมันโคตรแย่ทำตัวเหมือนหล่อแต่ว่าขอเขาแดกเจอมึงที่ไหนกูจะลอยหน้าแหกสโลแกนที่มึงสักกูดูแล้วมันโคตรแก่อาฟาเบียโลดครับกูดูแล้วมันโคตรแปลกคุยกูมาแจกลอกกันต่อหน้าหรือจะเจอที่สิบแปดตอแหลนะใช่ไหมเดี๋ยวกูที่ไม่หายแก่แอบดูมึงแล้วมึงดูกูเป็นต้นแบบเตือนมึงกันสุดท้ายเฮ้ยน้องต้องมีขนคนต้องมีพวกเทียบกันได้ไงมึงยังไม่มีเพื่อนไม่เอาพี่เอาน้องจะมีแดกไม่เลื้อนถ้าข้ามพุนพินกับไอ้ดงก็อยู่คู่ใจดิบเจ๊เถื่อนพวกกูก็พร้อมสู้บัตรอีออนนี่อะกูพร้อมรูดมึงยังไม่มีแดกอย่ามาแซะกูไอ้ตุ๊สตุ๊ส
ฮ่าฮ่ายัดแม่ พวกแบบมึงไงพวกสนิทเพลงนี้กูมาสองคนเว้ย BESTBOY กับแดนซ่าว่ะ แดนซ่ามีคนเดียวเว้ยในสุราษฎร์
แล้วกูจะบ้าในตอนที่มึงอยากซ่าไอ้สัสเออกูขี่ยามาฮ่าไอ้สัตว์กูแดนซ่าไอ้เหี้ย